ถึงเวลาที่เราต้องพูดถึงอากาศที่มีความสำคัญช่วงเวลาหนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็คืออากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนกันยายน ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้คืออะไร เราจะต้องวางแผนรับมือกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ ตอนนี้ก็เข้าสู่ครึ่งหลังของเดือนแล้ว มาดูกันว่าอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างไร พอเข้าครึ่งหลังเดือนกันยายนก็เท่ากับว่าเราเหลือเวลาอีกเดือนเดียว ก็จะสิ้นสุดฤดูฝนในประเทศไทยตอนบนกันแล้วนะครับ สัญญาณนี้ยังบอกด้วยว่าฝนชุกหนาแน่นของช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเป็นของคู่กัน จึงเตรียมเจอกับฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำหลากที่จะเกิดได้ง่ายกันไว้ได้เลย เพราะธรรมชาติจะจัดเต็มด้วยการส่งเพิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลเย็นจากจีน ซึ่งปีนี้ส่งสัญญาณว่ามาเร็วลงมากดให้ร่องมรสุมหรือร่องฝน มีกำลังแรงและพาดผ่านอยู่ตรงกลางๆของประเทศ ขณะที่ลมมรสุมซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนอยู่แล้ว ก็จะมีกำลังแรงต่อเนื่อง แบบนี้ก็ชัดเจน ฝนทั่วทุกภาคยังตกได้ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เป็นฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก ตามแนวเหนือตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งก็คือแนวของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านอยู่ ขณะที่เหนือตอนบนและอีสานตอนบน เมื่ออยู่เหนือแนวร่องมรสุมโอกาสเจอกับฝนหนักๆจึงลดลงมาก และเตรียมเจอกับสัญญาณเปลี่ยนฤดูเข้าสู่ฤดูหนาวก่อนเพื่อนในช่วงต้นเดือนหน้าด้วยสำหรับความเสี่ยงพายุเข้าไทยครึ่งหลังเดือนกันยายนยังมีนะครับ แนวโน้มจะอยู่ในแนวร่องฝนที่เลื่อนลงมาต่ำนั่นเอง ส่วนคลื่นลมทะเลยังมีกำลังแรง และคลื่นสูงระดับที่เป็นอันตรายเช่นเดิม นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนกันยายนที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก สามร้อยสิงศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว